สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับเกลี้ยงจานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับเล้งครับกิโลหนึ่ง มื้อนี้สิมาพาเฮ็ด เล้งแซบครับหรือว่าต้มยำเล้งล่ะพี่น้องเอา นี่ เตรียมเล้งไว้แล้วครับหนึ่งกิโลพี่น้องเครื่องปรุงเฮาก็สิมี ซุปก้อนครับคะน้อซุปก้อน นี่เป็นผงปรุงรสครับรสหมู เกลือครับ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงนัว นี่จะเป็นมะขามเปียกครับ ส่วนเครื่องเทศเครื่องหอมเฮาก็สิมี รากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงครับเอา เว้าแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ จวดขนาดครับหม้อนี่ ฮ้อนแล้วพี่น้อง น้ำประมาณสองลิตรนะครับ นี่เครื่องที่เขาเตรียมไว้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงรากผักชีครับลงไปเลย อุ้ย ตามด้วย คะน้อซุปก้อนครับหนึ่งก้อนลงไป เกลือหนึ่งช้อนชาครับ ผงนัวหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เอา รอหม้อเดือดแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยหม้อเดือดแล้วพี่น้อง เอา นี่ เล้งลงไปเลยพี่น้องกระดูกหมู อุ๊บ ล้นหม้อบ่ อย่าล้นเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ใส่เล้งไปแล้วบ่ต้องปิดฝาเด้อพี่น้องเดี๋ยวน้ำมันสิขุ่น เอาปล่อยให้มันเดือดของมันเองเลย อ๋อพี่น้องช่วงนี้ก็ เดือดดีแล้วครับเฮาก็ตักฟองมันออกครับให้น้ำน้ำมันสิใสขึ้นเด้อพี่น้อง ตักฟองนี่ ตักออกให้มันเบิดครับ มันสิเฮ็ดให้น้ำซุปเฮาใส เอาพี่น้องช่วงที่ รอกระดูกเล้งเฮาเปื่อยครับเฮาก็มาหั่นต้นหอมผักชีนี่ผักชีฝรั่งครับหรือว่า หอมเปรย์หอมใบเลื่อยบ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้องหั่นรวมกันเลย ไว้โรย หอมๆหั่นน้อยๆครับ เนาะต้นหอมแล้วเฮาก็มา คั้นน้ำบักนาวไว้ ใส่ ให้มันส้มๆเปรี้ยวๆแซ่บๆพี่น้อง โอ้ บักเลมอนดอกนี่ มันบักนาว อื้อ น้ำหลายบ่ เปลือกมันหนาพี่น้อง แต่ก็พอได้น้ำอยู่ครับ เตรียมต้นหอม เตรียมน้ำมะนาว ไว้แล้ววันนี้เรามาปั่นพริกครับเป็นพริกแดงจินดาเด้อพี่น้อง เอาแบบ แซ่บๆซี้ดๆเลยอันนี้เป็นเครื่องปั่นมือเด้อพี่น้องนี่ เอาใส่ลงไปเลยครับ ปิดฝา กลึกจวด เรียบร้อยพี่น้อง ไปใส่ถ้วย ไว้ ใส่เล้งแซบเฮาครับ นี่ล่ะพี่น้องเทคนิคการ ให้น้ำซุปเฮาใสแม่นบ่ อย่าปิดฝาพี่น้องน้ำเดือดแล้วเฮาใส่เล้งเข้าไปอย่าปิดฝา คันปิดฝานี่น้ำสิขุ่นขาวเป็น สีนมเลยเด้อพี่น้องน้ำเนี่ยแต่นี่มันสิ ยังใสติงลิงอยู่พี่น้องแล้วก็ พยายามตักฟองตักฟองออกครับ ตักฟองนี่ออก ตอนแรกน้ำเต็มหม้อนี่ เหลือน้อยเดียวแล้วพี่น้อง เปื่อยได้ที่แล้ว เอา เล้งเฮาได้ที่แล้วเฮาก็ ใส่มะขามเปียกไปอีกครับ เพิ่มความแซ่บเข้าไป แต่อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเดี๋ยวตอน แล้วแล้วเฮาสิมีน้ำบักนาวมาจวดอีก เอารอมะขามเปียกเปื่อยหน่อยหนึ่งพี่น้อง ได้ที่แล้วเดี๋ยวเฮาไป ลงจานไปซิมกันเลยครับว่ามันสิจวดปานใดไป พร้อมลงถ้วยลงถาดแล้วพี่น้องเอาขอใส่อนุญาตใส่แนวคีบด้วยพี่น้องนี่ เล้งเปื่อยๆเลยครับอู้ พุ่นออกจากกระดูกเลย คีบลงมาจังซี่แหละครับ เบิ่งเปื่อยบ่เปื่อยพี่น้อง เดี๋ยวถ้ากระดูกก็มี เอา ลงจานไป เป็นหยังคือใส่แนวคีบจิ ก็บ่อยากเอาข่าเอาตะไคร้มานำไหมพี่น้อง นี่ คีบเอาแต่ตัวเล้งออกมาครับ โอ้แต่เปื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยหลุด หลุดเบิดเหรอ โอ้นั่นน่ะ โอ้ หลุดไปในน้ำซุปเฮาก็หลาย อันนี้ต้มต้มเล้งสไตล์ไทยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมีต้มเล้งเกาหลีเด้อผู้ใดอยากพ้อต้มกระดูก เกาหลีนี่ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เนื้อเปื่อย ลงหม้อเบิดพี่น้องเอ้ยเอา นี่ พริกที่เฮาปั่นไว้เรียบร้อยพี่น้องลงไป โอ้ จวดจาดแท้ ตามด้วย ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง จวด เอา น้ำซุปลงไปครับ เพีย มีฮอดเศษเนื้อ ตักน้ำซุปลงไป มาพี่น้องน้ำซุปเฮาสิเฮาสิบ่ขาวขุ่นเด้ น้ำซุปสิใสๆแหน่ครับ ใสๆออกสีเหลืองๆทองๆเนาะ คันปิดฝานี่ ขาวขุ่นเป็นนั่น ปานว่านมเลย เอานี่ ใส่น้ำลงไป โรยด้วยหอมอีกทีหนึ่ง ปั๊บ สุดท้ายครับน้ำมะนาวจวดเข้าไป เอาพี่น้อง พร้อมแล้วครับ เล้งแซ่บ ไป ไปซิมเบิ่งว่ามันสิจวดปานใดพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เล้งแซบครับ ต้มยำเล้งเปื่อยๆพี่น้อง นี่ กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็แซ่บพี่น้อง มา ซิมเบิ่ง อู้ แต่เปื่อยนี่รับรองได้เลยพี่น้อง ชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมงครึ่ง ตุ๋นไปชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มาปรุงใส่บักขามใส่เครื่องปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อย เบิ่งครับ เนื้อเปื่อยๆ อืม อู้จวด ได้เปรี้ยวจากบักนาว จากบักขามเปียกพร้อม มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งว่ามันเปื่อยปานใด อืม ร่อนเลยอ่ะ ร่อนจากกระดูกเลยพี่น้อง กินง่าย แซ่บ